อือหือ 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 อ่า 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 หนึ่งสองสาม สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องของผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมากิน ต้มอึ่ง รู้จักไหม นี่นี่ต้มอึ่งครับ โอ้ เราจะมากินต้มอึ่งนะครับวันนี้มันคืออาหารแร ของภาคอีสานอะปีหนึ่งมันจะก็จะมีครั้งหนึ่งมันก็จะออกมาครั้งหนึ่งอะประมาณนี้มันหายากมากครับแล้วก็แบบแพงมากอะประมาณสองร้อย สามร้อยประมาณนี้ที่ผมเห็นเขาขายกันนะ เดี๋ยวผมมากินให้ดูครับโหสัตว์ต้มแบบ ต้มครั้งแรกอะ น้องก่อนหน้านี้คือแม่ต้มให้กินตลอด
No.
แต่วันนี้แม่งจะถ่ายคลิปผมก็เลยแบบ ต้มเองเลยอะต้มเองเลยไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เราลองมากินดูครับผม <coughs> ล้างน้ำก่อนเอ้ยเอาน้ำล้างคอก่อน น้ำลายแตก อืมอร่อยอยู่อร่อยอยู่ ดูไข่ ไข่ครับ เห็นปะ โอ้โหหกไข่ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป แล้วก็ อืม น้ำอร่อยอ่ะ น้ำอร่อย ฝีมือตัวเองต้มเองเนี่ย โคตรอร่อยอ่ะ อือหือ ตัวต่อไปครับ อือหือ เผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดมาก อือหือ อือหือ ดูขามัน ขามัน อือหือ ส่วนมากคนกลัวเพราะขามันอย่างนี้แหละ ขาแขน โอ้ย อือหือ สวรรค์ สวรรค์ สวรรค์ของคนอีสานอ่ะ ใครเหรอวะ ชิ้นต่อไปครับ โอ้ย เผ็ดมาก เผ็ดจริงอ่ะ เผ็ดจริง อืม ตัวใหญ่มากครับเนี่ย แต่เสียตรงที่มันไม่มีไข่อ่ะ มันน่าจะไข่หมดหรอ ขาเหมือนกบเลย อือหือ ถ้ามันกระโดดได้นี่แบบ ทั้งตัวครับทั้งตัว แซ่บครับ แซ่บบอกเลยว่ามันแซ่บ ไข่เต็มเลยครับผมไข่เต็มเลย บอกว่ามันมากครับไข่ โอ้ย เผ็ดมาก ทั้งตัว อ่า อ่า อือหือ ตัวต่อไป จิ้มไปครับ อืม อ่า โคตรเผ็ดเลยป่ะ อ่า อือหือ <coughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ my god อ๋อ ฮย อือหือ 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 อืม อือหือ ตีนมันครับทุกคน เท้ามันตีนมันนั่นแหละเหมือนกัน โอ้อร่อยมาก แซ่บมากอ่ะ อือหือ น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยอ่ะ ก่อนจะพูดอ่ะกินให้หมดก่อนปะ ตัวต่อไปครับผม เอ้า ให้หมดเร็วจังวะ อือหือ อันนี้น่าจะแบบกระดูกไม่แข็งมั้งหรือเปล่า ว้าว จิ้มครับจิ้มแล้วก็ จิ้มน้ำ น้ำจิ้มเปรี้ยวมาก เปรี้ยวจริงน้ำจิ้ม อือหือ อร่อยมาก อร่อยจังหู้ อร่อยจังหู้ <coughs> นี่ขาหลัง นี่ขาหน้า ตัวสุดท้ายแล้วครับ ตัวสุดท้าย เดี๋ยวกินขามันก่อน ทำไมร้อนวะ อืม อือหือ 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 อืมอืม อร่อย โคตรอร่อยมากอะจริงๆจนแบบเหลือแต่ ตะไคร้ กับเครื่องแกง คือแบบอืม ไม่หมดเลยว้าหมดแล้วให้ว้า อ้าย อืม อิ่มครับอิ่มแล้ว โคตรอิ่มอะครับโคตรอิ่ม อร่อยจริงอร่อยจริงลองไปกิน ลองไปกินกันดูนะครับผมใครที่ไม่เคยกินลองไปกินเอ้ยกินกันดูนะครับเพราะว่า มันโคตรหายากอะ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม คือผมเห็นเขากินแล้วผมก็อยากกินอ่ะผมก็เลยมันทำเนี่ย <laughs> บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบาย เออ ยังไม่สะใจอ่ะ โอ้ย โคตรสะใจเลยอ่ะ